แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ไม่ดีค่ะดังนั้นนะคะก็ขอฝากให้ทุกๆคนนะคะไม่ได้เฉพาะผู้หญิงนะคะขอให้ลดละเลิกนะคะบุหรี่นะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะท่าเกษมพิทยานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่มีสโลแกนประจำโรงเรียนดีดีมากๆนะคะ โรงเรียนไหนอยากจะนำไปปฏิบัติตามนะคะ ก็มหาวิทยาลัยมหาสารเชิญชมได้เลยค่ะ
ถ่ายได้ยังไหม หัวขึ้นไปหน่อย
พ่อทำเพื่อลูก
ปลอดบุหรี่ บ้านเราปลอดบุหรี่ ใจทำให้บ้านปลอดบุหรี่เริ่มแต่วันนี้ก่อนที่จะสาย บุหรี่ควันพิษทำร้ายร่างกายอย่าปล่อยให้มาอยู่ในบ้านเรา
พ่อแม่ลูกอบอุ่นผูกพัน
พวกเราช่วยกันโยนบุหรี่ทิ้งไป เพื่อคนที่รักคนที่เราห่วงใย ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ทุกคนสุขใจ เมื่อบ้านปลอดบุหรี่ เลิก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 บุหรี่กันดีกว่า อย่ายอมแพ้นะไล่บุหรี่ไปไกลๆเลิกได้ทุกวันขอให้พร้อมเริ่มต้นใหม่ เพื่อชีวิตสดใสเพื่อคนร่างกายแข็งแรงเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าลาลาลาเฮเฮวี สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้บุหรี่ต้องหลีกหนีอย่าเข้าหา แข็งแรงสู้ซ่าไม่พึ่งพาเจ้าบุหรี่ สุขภาพดีดีเลิกบุหรี่อย่ารอช้า เลิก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 บุหรี่กันดีกว่า อย่ายอมแพ้นะไล่บุหรี่ไปไกลๆเลิกได้ทุกวันขอให้พร้อมเริ่มต้นใหม่ เพื่อชีวิตสดใสเพื่อคนร่างกายแข็งแรงเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าลาลาลาเฮเฮวี
ดูดูให้ดี บุหรี่ไม่ดีไม่ดู ใครที่เป็นพวกเราอย่าไปหูเบาอย่าไปลองดู สูบแล้วก็เหนื่อย สูบแล้วก็ตายเรื่อยๆ เลิกสูบแล้วก็ไม่เหนื่อยดีขึ้นเรื่อยๆ เลิกเลยเลิกเลย
เลิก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 บุหรี่กันดีกว่า อย่ายอมแพ้นะไล่บุหรี่ไปไกลๆเลิกได้ทุกวันขอให้พร้อมเริ่มต้นใหม่ เพื่อชีวิตสดใสเพื่อคนร่างกายแข็งแรงเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าลาลาลาเฮเฮวี
เก่งกระเด้ง แล้วได้ที่เก่ง บุหรี่มาแบ่ง กระเด้งไปเลย
เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งก็ได้ที่เก่งที่เก่งที่เก่งบุหรี่มาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งไปเลย เลิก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 บุหรี่กันดีกว่า อย่ายอมแพ้นะไล่บุหรี่ไปไกลๆเลิกได้ทุกวันขอให้พร้อมเริ่มต้นใหม่ เพื่อชีวิตสดใสเพื่อคนร่างกายแข็งแรงเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าลาลาลาเฮเฮวี
ขอเสียงปรบมือ ดังนะคะให้กับความน่ารักน่าชังมากๆนะคะของโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้านะคะเดี๋ยวลูกโอ้โหนี่มีดอกไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปรวมพลกันนิดหนึ่งนะคะรวมพลกันนิดหนึ่งน้องอะไรคะเนี่ยน้องอะไรเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงน้องอะไรหรอ
น้องนิกกี้ครับ
นิกกี้ครับนั่นนี้นะคะ
น้องหวายค่ะ
อ๋อ
ตะวันตกค่ะ
โตโตนะคะคนนี้ล่ะคะ
ตามฟังค่ะ
คนนี้ล่ะคะ
นิชาค่ะ
ชาค่ะคนนี้ค่ะ
น้ำพาครับ
อ๋อด้านหลังบ้างคนนี้ใครคะ
น้องมีนาค่ะ
มีนาค่ะคนนี้ล่ะคะ
ชื่อน้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้า
ชื่อน้องเอว่าค่ะ
มาค่ะ คนนี้ล่ะคะ
ชื่อน้องแบมแบมค่ะ
น้องแบมแบมนะคะทุกคนรวมพลกันนิดหนึ่งลูกมาอยู่กันตรงกลางนิดหนึ่งใช้เวลาซ้อมทั้งหมดกี่วันคะลูกเห็นเมื่อกี้คุณครูบอกมาแล้วล่ะอยากรู้นี่ซ้อมกันกี่วันคะ กี่วันนะคะกี่วันคะ
2 วัน
อุ้ย2 วันเลยเก่งมากๆเลยนะคะแสดงได้ถึงขนาดนี้เอาขอเสียงปรบมือให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ พี่มีคำถามถามใครตอบได้ยกมือขึ้นนะรู้ไหมว่าบุหรี่เนี่ยมีโทษภัยอย่างไรบ้าง
เป็นมะเร็ง
โอ้โหเป็นมะเร็งนะแล้วหนูเป็นไหม ไม่เป็นนะคะเพราะว่าไม่ได้สูบบุหรี่อ่ะด้านนี้ล่ะคะเป็นอะไรบ้าง
ฟันดำ
ฟันดำคนนี้ล่ะคะเป็นอะไรคะ
เป็นโรคหัวใจ
โรคหัวใจเอลล่าล่ะคะเอลล่าไหนชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะ
เอว่าค่ะ
อ๋อเป็นบุหรี่มีโทษภัยยังไงบ้างคะ
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งอ่ะเป็นยังไงอีกบ้างบุหรี่เป็นยังไงอีกบ้างคะสูบบุหรี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ไหนบอกสิบอกคุณแม่คุณแม่มาป่ะคุณพ่อคุณแม่มาไหมคะ นะมานะคะสูบบุหรี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวย
ไม่สวยค่ะนี่หนูห่วงสวยแต่เด็กเลยนะคะด้านนี้ล่ะคะสูบบุหรี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เล็บเหลือง
เล็บเหลืองนะคะโหมีเยอะแยะมากมายเลยเดียวนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นความน่ารักนะคะของโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้าขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตามพี่เคนนะคะพี่เคนธีรเดชนะคะแต่ไม่ใช่นามสกุลไหนก็ไม่
My name is Teacher Richard. Richard.